สอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 28 ของเดือนตุลาคมปี 2566 เหลืออีกหนึ่งวันก็จะออกพรรษาคือวันที่ 29 ของเดือนตุลาคมนี้ <coughs> ก็จะออกพรรษา วันนี้เป็นวันขึ้น 14 ค่ำของเดือน 11 จะหมดเทศกาลของภาคพรรษาเรียกว่าการฝนแล้ว <coughs> ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นสืบเนื่องจากเมื่อวานได้พูดถึงสิ่งที่ เป็นสาระและสิ่งที่ <coughs> ไม่เป็นสาระ สิ่งที่เราทั้งหลายไม่รู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้คบผู้รู้เราจึงหลงทำสิ่งที่ เป็นเรื่องที่ไร้สาระ มากกว่าทำสิ่งที่เป็นสาระ <coughs> เพราะว่าเราไม่รู้นั่นเอง เพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริงเราจึงไปยึดถือสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ อะไรบ้างสิ่งที่ไม่เป็นสาระ พระเจ้าทรงตรัสไว้หลายเรื่องด้วยกันอย่างเช่น ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่อง พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเป็นสาวกเบื้อง ขวาพระโมคคัลลานะเป็น สาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า สองรูปนี้มีฤทธิ์มีอำนาจมีข้าทาสบริวารมาก ท่านนี่ชอบเป็นนักเล่นนักกินนักสนุกสนาน <coughs> พากันไปดูเต้นรำไม่ว่าที่ไหนมีก็ไป อยู่มาวันหนึ่งเกิดความคิดขึ้นว่าเรานี้ไปเที่ยวดูของเกิดแก่เจ็บตาย นักเต้นรำนักแสดงทั้งหลายเกิดขึ้นเขาก็แก่เขาก็เจ็บเขาก็ตาย แม้แต่ตัวเราที่กำลังดูนั่งดูยืนดูนอนดูก็ตาม เราก็จะต้องแก่เจ็บตาย อย่าหาสิ่งที่ไร้สาระเลยเพื่อนเราไปหาสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิตคือโมกขธรรม เห็นไหมฮะ <coughs> นี่ก็พระสารีบุตรโมคคัลลานะก็ได้ เป็นผู้ หลบพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ จากสิ่งที่อยู่กับสิ่งที่เป็น ไร้สาระและกลับมาหาสิ่งที่เป็นสาระเห็นไหมฮะ <coughs> หรืออีกเรื่องหนึ่งพราหมณ์ ผู้หนึ่งเนี่ยชื่อว่า คามณิ คามณิแหละไปถามพระพุทธเจ้าว่า เคยมี อาจารย์ในการก่อนเนี่ยกล่าวว่า นักเต้นรำ ทำให้คนอื่นหัวเราะรื่นเริง ด้วยคำจริงบ้างด้วยความเท็จบ้างในท่ามกลางสถานที่เต้นรำนั้นในมโหรสพนั้น ผู้นั้นเมื่อเขาตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาผู้ร่าเริงนะ ข้อนี้พระผู้มีพระเจ้า จะทรงคิดเห็นว่าอย่างไรนะ ถามพระเจ้าถึง3 ครั้งพระเจ้าให้ส่งพยากรณ์ว่าคำนี้นะ การที่เขาสำคัญความผิดอย่างนั้นไม่ถูกนะเป็นความผิดการที่ทำให้ผู้อื่น สนุกสนานรื่นเริงจากการเต้นรำด้วยความพูดเท็จบ้างคำจริงบ้างของตนนั้น เป็นการทำสิ่งที่ไม่เป็นสาระกับชีวิต นะเพราะว่าบุคคลทั้งหลายที่กำลังมานั่งฟังนั่งฟังนั่งดูเต้นรำนั้นแต่ก่อนเขาก็ไม่มี ความกำหนัดยินดีหรือความเพลิดเพลินพอใจ ในการฟังในการเต้นรำ แต่ต่อมาเมื่อเขาได้มาฟังธรรมของ นักเต้นรำเขาจึงเกิดความกำหนัดความยินดีความเพลิดเพลินความพอใจ เต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะเห็นไหมฮะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละด้วยเหตุอย่างนี้ นะ ไปทำให้ผู้อื่นนะมีราคะโทสะโมหะมากพระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละนักเต้นรำนี้ นะจึงต้องถือว่าเป็นผู้มัวเมาประมาทอยู่ด้วยแล้วก็ ทำให้ผู้อื่นประมาทอยู่ด้วย อย่างนี้เขาจึงต้องตกนรกชื่อว่าปหาสะ นะนรกชื่อว่าปหาสะ นะซึ่งมีคติสองอย่างพระองค์ทรงตรัสว่าการกระทำของเขานี้นะที่นักแสดงเต้นรำเนี่ย โกหกบ้างพูดจริงบ้างเนี่ยนะหรือตลกเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสว่าคติสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน นะของบุคคลผู้เห็นผิด ถึงขนาดนี้นะเนี่ยเราสำคัญไม่ถูกเขาเรียกว่าความเห็นไม่ถูกเราก็จึงไป ลุ่มหลงของการฟังเสียงเต้นเสียงรำเสียงร้องเสียงกลองอะไรทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนั้น ศาสดายังทรงตรัสสอนอีกว่าที่ใดก็ตามมีการเล่นมีการเถิดเทิง มีการกินการดื่มที่นั้นเป็นแหล่งแห่งความเสื่อม นะองค์ทรงว่าเป็นแหล่งแห่งความเสื่อม ความเสื่อมทรัพย์ความเสื่อมชื่อเสียงกิตติยศการทะเลาะวิวาทนะ ที่ใดก็ตามไม่มีการเต้นร้องไม่มีการขับลำไม่มีการเพลิดเพลินสนุกสนานที่นั่นเป็นความเจริญ แต่ตรงกันข้ามใช่ไหมญาติโยมทั้งหลายพอมาอยู่ที่สงบกลับกลัว โยมบางคนมาอยู่วัดอย่างเช่นวัดป่านี่เงียบ ได้ยินแต่เสียงนกฮูกเสียงกิ่งไม้ใบไม้ร่วง โยมกลัว ไม่ชอบเสียงสงบจึงชอบเสียงที่มันดัง เสียงดนตรีเสียงเพลงเสียงคนอะไรดังอย่างนี้ชอบเห็นไหมฮะ มันก็เลยมีความคิดเห็น ไม่ตรงกันละ แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยให้มองเห็นในสิ่งทั้งหลายที่ มันเกิดขึ้นแล้วก็ยั่วยุให้เกิด กามอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทางอารมณ์ หัวเราะบ้างเศร้าโศกเสียใจบ้างสนุกสนานบ้างเพลิดเพลินบ้างพระเจ้าใช้คำว่ากามอารมณ์เป็นอารมณ์ ความรักใคร่ใน การสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมอายุเรา เด็กกัน18 19 20 ปี ถึง30 ปีถึง40 ปีเราก็ยังเพลิดเพลินในเสียงเพลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ชอบสิ่งที่สวยงามๆใช่ไหมฮะ อันเนี้ยเรากำลังสยบมัวเมาเพลิดเพลินจมอยู่กับกามคุณทั้งห้าอย่างเงี้ย อันนี้เมื่อเราสำคัญผิดอย่างนี้เราก็จึงไปทำสิ่งที่เป็นเรื่องไร้สาระมากกว่าทำสิ่งที่จะเป็นสาระ ใช่ไหม สิ่งที่ไร้สาระการกินการเที่ยวการเต้นรำการร้องเพลง การสนุกสนานมากกว่า การที่เราจะมาแจกทานในรูปแบบของผู้มีจิต เห็นผลในทานแล้วก็แจกทานแก่ผู้ยากลำบาก แก่คนยากจนเข็นใจ รวมไปถึงแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย มีปฏิบัติธรรมที่ไหนไปแจกทานที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามี ทุนทรัพย์มากแต่ถ้าเราไม่มีก็ทำกับพ่อกับแม่ กับบุตรกับหลานกับภรรยากับสัตว์ <coughs> มีโอกาสก็ไปให้แก่สมณพราหมณ์นะ <coughs> มาโยมทำได้อย่างนี้อันนี้เรียกว่าทำสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิต เพราะทานศีลภาวนาเป็นสาระกับชีวิต เมื่อไรก็ตามเราเดินเส้นทางทานศีลภาวนา หรือที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระองค์เนี่ยไม่เคยตกต่ำในชีวิตเลย เพราะพระองค์มีธรรมสามประการธรรมสามประการคือหนึ่งให้ทาน การบริจาควัตถุสิ่งของ และการให้อภัยทาน พระองค์ไม่เคยตกต่ำในชีวิตเลยนี่เรื่องของทาน และประการที่สองพระองค์มีการ บีบบังคับใจ เรียกธรรมะเนี่ยการบีบบังคับใจของตัวเอง ไม่ให้คิดไปในเรื่องที่เป็นกามเป็นอกุศลใช่ไหม สามพระองค์สำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์5สำรวมอินทรีย์6เป็นเรื่องที่ดี ในปัจจุบันสังคมที่เกิดขึ้นการศึกษาไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเพราะว่าเขาขาดการสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์ก็คือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเป็นถึงใจนั่นเอง เดี๋ยวสังเกตเราเด็กเราเดี๋ยวนี้นั่งวันๆส่งจิตออกนอกคืออยู่กับมือถือ อยู่กับเกมอยู่กับแชทอยู่กับไลน์ หลายคนเลย ไม่ว่าต้องว่าเด็กหรอกผู้ใหญ่ก็เป็นนักบริหารทั้งหลายก็เริ่มเป็น พระสงฆ์พระเจ้าก็มีเราก็สังเกตเราไปดูเวลา มีงานประชุมเชิงปฏิบัติการเชิงสัมมนาการก็จะควักมือถือมา แล้วก็จะเขี่ยเขี่ยเขี่ยมือถือไปด้วย แล้วก็ฟังไปด้วย จึงทำให้ไม่ได้เข้าใจเนื้อหาบทความที่ฟังนั้นได้ดีอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นตัวอุปสรรคขวางกั้นจากการไม่สำรวมอินทรีย์ อันในอย่างเรียนบาลีนะโยม สมัยอาตมาเรียนบาลีเนี่ย อาจารย์จะไม่ให้ดูโทรทัศน์สมัยก่อนมันมีโทรทัศน์ จะไม่ให้ดู ฟังนี่ฟังบ้างฟังวิทยุอะไรเงี้ย ก็ให้ท่องอย่างเดียวกับแปลกับอ่านเสพคบกับ พระพุทธพจน์หรือบาลีนี่ นะทั้งกลางวันกลางคืนอ่านแปลอยู่ตลอด เมื่อเราเสพคบบาลีเสพคบธรรมอยู่เสมอเสมอ ก็ทำให้เราเชี่ยวชาญในเรื่องของธรรม แล้วก็สำรวมอินทรีย์ ไม่ส่งตาออกนอกส่งจิตออกนอกอยู่กับการศึกษาตรงนี้อย่างเงี้ย ก็ทำให้การเรียนประสบความสำเร็จตามเหตุตามปัจจัยแต่ละชั้นอย่างเงี้ย ในยุคปัจจุบันนี้การศึกษา ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเพราะว่า ลูกหลานเด็กน้อยไม่สำรวมอินทรีย์ ดูแต่เกมเล่นแต่แชทเล่นแต่ไลน์เห็นไหม แต่เราจะบอกไม่ให้เล่นได้ไหมก็ไม่ได้ เครื่องมือเลี้ยงบุตรปัจจุบันกลับกลายเป็นมือถือ แม่จะไปทำการทำงานไม่ได้ถ้าบุตรนั้นติดตามร้องเรียกอยู่นู่นอยู่นี่เราก็เอามือถือให้พอมือถือให้ก็เงียบเลย เห็นไหมเราก็มีอาจารย์คนอื่นสอนลูกเรา ในพฤติกรรมบ้างในการพูดบ้างอะไรเยอะแยะหมดเลยแล้วก็ ในยุคใหม่กลายเป็นเด็ก พูดภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นคำไม่เป็นประโยคไปจำอะไรมาไม่รู้พูดภาษาไทยก็ไม่ชัดเห็นไหมฮะ อันนี้เราทำสิ่งที่ไม่เป็นสาระให้กับลูกหลานเรามากมากกว่าสิ่งที่เป็นสาระ แล้วอยู่ๆเราจะบอกว่าขอให้ลูกจงถือเอาสิ่งที่เป็นสาระก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างเงี้ย อันญาโยมทั้งหลายพอเราอายุมากแล้วเราจะเข้าใจชีวิต ว่าโอ้ สิ่งที่เรายึดเราถือไม่ว่าจะชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินเงินทองนั้นมันไม่ใช่เป็นสาระที่จะไปยึด ว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวเป็นตนของเราได้อย่างยั่งยืน มันจะเป็นตัวเป็นตนอะไรของเราก็ได้ระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ระยะหนึ่งเท่าไหร่ก็ประมาณ100 ปีของมนุษย์ ระยะหนึ่งอะไรอีกถ้าขึ้นไปถึงเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็วันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เราสำคัญมั่นหมายว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของเราเป็นของมีความสุข แต่หลักของปรัชญาพุทธศาสนาพระเจ้าสอนให้เห็นว่า สุขนั้น มันไม่ยั่งยืน มันจะเป็นขั้วบวกขั้วลบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเมื่อไรก็ตามมีสุขก็พึงหวังว่าทุกข์จะต้องตามมา เมื่อไรก็ตามมีทุกข์สุขก็จะตามมา มันเป็นปฏิจจสมุปบาทธรรมอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจหลักอย่างนี้แหละ <coughs> จะเป็นประโยชน์ แล้วเราจะทำสิ่งที่เป็นสาระยิ่งเรามีอายุมากแล้วเนี่ยอย่ามัวหลงไหลทำสิ่งที่ไร้สาระมากเพราะสิ่งที่ไร้สาระ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สินอะไรต่างๆพอตายแล้วเอาไปไม่ได้สักอย่างเลย แต่สิ่งที่โยมทำเป็นสาระเนี่ยการให้ทาน การให้อภัยเป็นทาน ตั้งใจสมาทานศีล มีการสำรวมกายกับวาจา ตั้งใจเจริญอานาปานสติ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องนานหรอกแค่1 นาที2 นาที3 นาที5 นาทีพระเจ้าก็ดีแล้ว มีปรากฏไว้ในพระไตรปิฎกว่าภิกษุทั้งหลายอานาปานสติมีอานิสงส์มาก ผู้ใดก็ตามเจริญอานาปานสติ แม้เพียงแค่รัดนิ้วมือเดียว ก็เพียงพอแก่การบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นมาฉัน <laughs> เนี่ยแค่หายใจเข้าเนี่ยแล้วก็ปล่อยออกพระเจ้าโอ้มีอานิสงส์มากแล้วอย่างเงี้ย ท่านญาติโยมทั้งหลายลองทำไปเถอะทำเรื่อยๆอันนี้มีในพระไตรปิฎกเรื่องอานาปานสติถึงขั้นละเอียดมันมีถึง16ระดับขั้นตอนนะ ขั้นตอนเราระดับอนุบาลระดับประถมก็นี่แหละหายใจเข้าหายใจออก ให้มันมีจิตรู้ว่าเข้าว่าออก เพียงพอ สั่งสมไปเรื่อยๆสั่งสมแต้มไปเรื่อยๆเหมือนอย่างตอนนี้เขาสั่งสมคลิปเร็วอะไรเนี่ย ก็แต่เวนไปทำนู่นไปถ่ายนี่อะไรอย่างเงี้ย <coughs> อามาก็เห็นเขาแจ้งมาบริษัท AI ก็บอกว่าคุณ เข้าสู่รายการรายได้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโยมติด <coughs> ในการที่ดูหรืออะไรเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 8,000 กว่าคนนะ แต่ผู้ติดตามยังน้อยผู้ติดตามหรือแชร์ยังน้อยอย่างเงี้ย แต่อาตมาก็ไม่ได้คิดหวังอะไรหรอกเขาบอกก็ทำก็ลองทำไปแต่ก็ไม่เป็นหรอกนะเรื่องเหล่านี้ มันไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่โยม เด็กรุ่นใหม่นี่ตัวเล็กๆตัวอะไรมันรู้เข้าแชทเข้าไลน์ไปนู่นออกนี่อาตมานี่ไม่ค่อยเป็นเพราะว่า ยุค อาตมามันไม่มีเรื่องเหล่านี้นะ แต่นี่ก็ฝึกใช้แม้แต่คอมพิวเตอร์ก็ฝึกใช้มือถืออะไรเงี้ย แต่ก็มันก็มีปัญหาเรื่องสายตาบ้างเรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็ไม่อยากดูดูมากๆก็ปวดตา แล้วก็ไปดู หลายๆเรื่องก็ มันก็ไร้สาระสำหรับชีวิตเพราะชีวิตเราความตายใกล้มาถึงแล้วนะสู้อยู่นั่งเฉยๆอยู่กับลมหายใจมิฉะนั้นก็ทำนู่นทำนี่ไปอย่างเงี้ย ก็ทำสิ่งที่เป็นสาระ การบริหารร่างกาย การเดินไปการถอยกลับการกวาดการหยิบการ คู่การเหยียดอะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว สำหรับคนแก่อย่างเงี้ย ก็อย่างฟังเสียงดนตรีฟังเสียงร้องเต้นรำไม่มีปัสสาระเสียแล้วแต่ก่อนก็ชอบฟังเพลงชอบดนตรีประกอบธรรมะอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ฟังแล้วรู้สึกไม่เป็นสาระกับชีวิตอย่างเงี้ย แต่เมื่อเราพัฒนาจิตเราไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเบื่อจะถอนความยึดถือก็คลายไปเองอย่างเงี้ย แต่เบื้องต้นเราต้องทำสิ่งที่เป็นสาระให้บ่อยๆทำสม่ำเสมอ แล้วสิ่งที่ไร้สาระทั้งหลายมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเต้นรำกินหรือ เที่ยวนู่นเที่ยวนี่โอ้มันก็ไร้สาระ จะเที่ยวยังไงจะอยู่ยังไงก็แก่เจ็บตายอยู่ดีจะอยู่ประเทศไหนอยู่เมืองไหนก็แก่เจ็บตายอยู่ดี จะไปเกิดบนโลกไหนก็แก่เจ็บตายอยู่ดีเนี่ยมองความคิด concept รวบยอดแล้วก็ พระเจ้าสอนเลยเป็น concept รวบยอดว่าภิกษุทั้งหลาย เธออย่าคิดว่าการเกิดใหม่นั่นจะมีความสุข การเกิดที่ใดเป็นทุกข์ร่ำไปการเกิดทุกคราเป็นทุกข์ร่ำไป ไม่ว่าจะเกิดในมนุษย์ในเทวดาในพรหมในสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมีความทุกข์หมด เพราะการเกิดนั่นแหละเป็นบ่อเหตุแห่งแก่ตายที่จะตามมา หลังจากที่มันจะแก่ตายมันก็เศร้าโศกเสียใจร่ำไรรำพันเป็นชุด พระองค์ทรงยกตัวอย่างเป็นเทวดาก็เศร้าหมองเมื่อจะตาย การตายของเทวดาเรียกว่าจุติโยมคงจะเคยได้ยินเทวดาจะจุติจากเทวดาสวรรค์ชั้นนี้ นะดอกไม้ที่ประดับกายเศร้าหมองที่อยู่ อาศัยของเทวดาเศร้าหมอง กายเศร้าหมองโมโหง่ายหงุดหงิดนะแล้วก็เหงื่อ ออกได้รักแร้อะไรเงี้ย มี <laughs> ในพระไตรปิฎก บุรุษ เทวดาชัดตนนี้จะต้องจุติคือตาย ส่วนตายแล้วจะไปไหนล่ะพระองค์ก็บอก หลายหลายอย่างบางทีก็ตกนรกบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยบ้างมนุษย์บ้าง คือหมดบุญหมดวาสนาแล้วตกตุบเลย นะเพราะว่า ไปเสวยบุญพอหมดบุญก็ไปอย่างอื่น แต่ตรงกันข้ามผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามีทานมีศีลมีภาวนา พัฒนาตัวเองจนถึงได้เป็นโสดาบันนี่ไม่ตกนรกก็จะได้มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง มนุษย์บ้างเทวดาบ้างประมาณ7ครั้งพระโสดาบัน ครั้งที่7นี่แหละก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ อันนี้สุดยอด เพราะฉะนั้นเบื้องต้นต้องแตะโสดาบันให้ได้ คำว่าโสดาบันแปลว่าผู้มีจิตยังถึงกระแสนิพพาน นิพพานคือความดับเย็น ดับจากราคะโทสะโมหะ มันจะดับยังไงเมื่อไรก็ตามเรา เห็นตามความเป็นจริงของการเกิดโอ้ยเกิดทีไรก็ต้องตาย วางความพอใจในการเกิด เราก็จะพ้นจะเกิดแก่เจ็บตาย วางความพอใจกับสิ่งยึดถือไม่ว่าจะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ก็พ้นทุกข์พ้นจากการเกิดอย่างเงี้ย นั้นมันเราเนี่ยมันเกิดอยู่ที่ตัวเรานี่แหละพุทธเจ้าทรงตรัสว่าดีชั่วเกิดที่ตัวเรานี่แหละ นรกสวรรค์ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ อันพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อไรก็ตามเราไม่ฝึกจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก จิตเราก็จะไปเกาะทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกบ้างทางลิ้นทางกายไปจนถึงใจ เมื่อจิตเกาะฝังจิตมีไปมีมาเราก็ต้องเกิดไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดเห็นไหมฮะ อันเป็นหลักสัจธรรมที่เรียกเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม มันอาศัยกันจากสิ่งนี้มีนะสิ่งนี้ก็มีอย่างเนี้ย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายทำสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิต อย่าหลงเสียเวลา ไปทำสิ่งที่ไร้สาระแล้วก็ได้รับความลำบากภายหลังว่าโอ้เนาะ เรายังไม่ได้ทำนั่นไม่ได้ทำนี่พอถึงวิบากกรรมกายนี้จะต้องแตกสลาย ก็จิตก็ทุกข์กังวลนู่นกังวลนี่อันเนี้ยได้นรกสเดจานเปรตวิสัยเลย หรืออย่ามัวเชื่อฟังเขาว่าโอ้การดูตลกเต้นรำนี่แหละอารมณ์ดีการฟังเพลงนี่แหละอารมณ์ดีแต่ผู้เจ้าว่านั่นน่ะ จะทำให้ได้กำเนิดสองอย่างคือนรกกับสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมมันตรงกันข้ามกับที่มนุษย์เราเจอกันคิดกันอยู่กันเห็นไหม คนเราเอาถ้าเป็นผู้ชายเจอกันทำไง ฮะ เอาเพลงมาเปิด เอาเหล้ามากินใช่ไหม สั่งนู่นสั่งนี่มากินใช่ไหม อันเนี้ย เขาเรียกว่าเราเสพสมสั่งสมในสิ่งที่ไร้สาระอย่างเงี้ย ถ้าไปเจอบัณฑิตเจอผู้รู้พอเจอกันทำไงนั่งสมาธิ ฟังธรรม มันจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิต โอ้ยเราอายุมากแล้วผ่านกาลเวลามามากแล้วมองเห็นความจริงที่หลักของพุทธศาสนาสอนว่าที่ใดมีเกิดที่นั่นก็มีแก่มีเจ็บมีตายมีการพลัดพราก มีการ สมปรารถนาบ้างไม่สมปรารถนาบ้างหรือปรารถนาแล้วก็ไม่ได้ อะไรเช่นปรารถนาว่าขอเราอย่าแก่ก็แก่ขอผมอย่างอกผมก็งอกหนังอย่าเหี่ยวหนังมันก็เหี่ยว ฟันอย่าหลุดฟันมันก็หลุดขออย่าเจ็บอย่าป่วยมันก็เจ็บมันก็ป่วยอย่างเงี้ย อันเนี้ยขอไม่ได้ปรารถนาไม่ได้ขอว่าตายแล้วต้องไปเกิดบนสวรรค์ก็ขอไม่ได้มันต้องทำเอาอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาวันนี้มีทั้งหมด10ท่านด้วยกัน วันนี้เป็นวันโกนนะขึ้น14ค่ำ <coughs> ของเดือน11วันพรุ่งนี้ก็จะออกพรรษา พรุ่งนี้ก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่เข้าโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา เป็นการทำสิ่งที่เป็นสาระกับชีวิตมีทั้งหมด70ท่านด้วยกัน ขอเรียนเชิญที่ศาลาอุโบสถวัดป่าหนองไข่นกจะมีการมอบเกียรติบัตร ให้แก่ผู้ใจสิงใจแข็ง สละเรื่องที่เคยไร้สาระสนุกสนาน มาอยู่กับตัวเองมาดูแลตัวเองนะ มีทั้งหมด70ท่านด้วยกันประมาณ 8 โมงเช้า นะขอเรียนเชิญท่านมา รับเกียรติบัตร ที่ทาง คณะสงฆ์คณะผู้นำ เขาเรียกว่าเป็นพชอ.นะ ระดับอำเภอระดับตำบลนะ ญาติโยมทั้งหลายจะได้นำเกียรติบัตรไปแขวนไว้ว่าโอ้ครั้งหนึ่งเราได้ทำ สิ่งที่เป็นสาระกับชีวิตและสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับโยมที่โพสต์เข้ามาวันนี้โยม อาณาเขตมาแต่ไกลเลยตื่นมาแต่เช้านะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเจริญพร